ทิศมงคลคนเกิดวันอังคารตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นทิศไหนบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังต้องการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยว หรือ การย้ายที่อยู่ ย้ายภูมิลำเนา หรือบางคนนี่ย้ายที่ทำงานไปเลยก็มีนะครับ และอาจจะเป็นการทำอะไรบางอย่างภายในบ้านของคุณเองก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่มั่นใจ หรือไม่รู้เลยว่าควรจะทำเรื่องนั้นๆที่จุดไหน หรือทิศไหนของบ้านถึงจะส่งผลดี ถ้าเป็นการเดินทางแสดงว่ายังไม่มีเป้าหมายปลายทางที่ชัดเจนนะฮะ ก็เลยกำลังต้องการทิศที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้มาใช้เป็นไกด์ไลน์ มากำหนดทิศทางที่ควรจะไป จะได้เป็นการเดินทางที่ดี มีความปลอดภัยที่สำคัญที่สุดเป็นทิศมงคลที่สนับสนุนสิ่งที่คุณจะทำให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น มาดูกันนะครับ ทิศมงคลสำหรับคนเกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ ทิศที่เด่นมากๆนะครับ ก็คือทิศตะวันออกกับทิศตะวันตก แล้วก็ทิศใต้ครับ สามทิศนี้ดีมากๆนะ ลองเลือกดูนะครับ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก และทิศใต้นะ ตะวันออก ตะวันตก และใต้ครับ ลองไปใช้ดูนะฮะ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ